ทุกคนรู้หรือไม่คะว่าแบรนด์อสังหาที่เรากำลังจะเลือกซื้อบ้านมือสองเนี่ยค่ะมีผลต่อราคาประเมินไม่ใช่แค่เรื่องทำเลอย่างเดียวนะคะตอนที่เราตัดสินใจจะซื้อบ้านนะคะเราเข้าใจว่าเราเนี่ยมีส่วนในการตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียวเพราะว่าเราเป็นคนผ่อนถูกต้องไหมคะแต่จริงๆแล้วค่ะคนที่ตัดสินใจร่วมกับเรานั่นก็คือธนาคารและการที่เขาจะอนุมัติวงเงินให้เรา 90% หรือ 100% เต็มเนี่ยค่ะขึ้นอยู่กับว่าเครดิตของเราเป็นยังไงบริษัทที่เราทำงานอยู่เนี่ยมั่นคงไหมนะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะบ้านที่เราจะซื้อเนี่ยเป็นของแบรนด์อะไรเป็น no name หรือเปล่าจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ no name ค่ะธนาคารจะมองว่าเป็นความเสี่ยงของเขาในวันที่เราผ่อนไม่ไหวทรัพย์เนี้ยมันจะตกไปเป็นของเขาแล้วเขาจะสามารถขายออกไหมถ้าเขามองว่ามันเป็นความเสี่ยงเขาก็จะประเมินให้น้อยๆเพื่อให้เขาเนี่ยนะคะมีความเสี่ยงต่ำที่สุดแต่ถ้าเขามองแล้วว่าบ้านเนี้ย เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงมีระบบการจัดการที่ดีแล้วก็ความปลอดภัยสูงบวกกับเครดิตของเราที่ดีอยู่แล้วนะคะเขาก็จะส่งตัวแทนเขาเข้ามาประเมินบ้านค่ะว่าบ้านหลังเนี้ยมีการตกแต่งต่อเติมส่วนใดบ้างที่จะสามารถอัพราคาประเมินกุ๊กบอกเลยว่าใครที่ต่อเติมครัวนะคะแล้วก็ทำเคาน์เตอร์ built-in หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะที่อยู่ในสภาพที่เกือบ 100% บอกเลยว่าได้ราคาประเมินดีอย่างแน่นอนค่ะอย่างบ้านหลังนี้นะคะชัยพฤกษ์รามอินทราวงแหวน2ค่ะเป็นบ้านของเครือ Land and House นะคะซึ่งทุกคนจะรู้ดีอยู่แล้วว่าแบรนด์ของ Land and House เนี่ยเป็นแบรนด์มหาชนนะคะที่เข้าตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยแล้ว และบ้านหลังนี้นะคะยังมีขนาดเนื้อที่ใหญ่ถึง 59 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 135 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง สามารถจอดรถในบ้านได้ 2 คันค่ะ ถ้าให้พูดถึงการเดินทางและสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ หมู่บ้านเนี้ยค่ะสามารถใช้ถนนได้หลากหลายเส้นทางไม่ว่าจะเป็นเลียบคลอง2ถนนคูบอนหรือว่าจะวิ่งตัดผ่านนะคะถนนพระยาสุเรนตัดเข้าปัญญาอินทรานะคะไปทะลุแฟชั่นไอแลนด์ได้ค่ะส่วนโรงพยาบาลและสถานศึกษาที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านที่สุดนะคะก็จะเป็นโรงพยาบาลสินแพทย์โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์แล้วก็โรงเรียนนะคะสารสาสน์วิเทศนิมิตรใหม่ค่ะ ซื้อบ้านทั้งทีต้องให้คุ้มค่าทั้งตัวบ้านราคาบ้านแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกและสภาพความเป็นอยู่รอบๆบ้านนะคะถ้าใครชอบบ้านหลังนี้นะคะแนะนำว่าให้นัดกุ๊กล่วงหน้า1วันค่ะแล้วเดี๋ยวกุ๊กจะมาเปิดบ้านหลังนี้ให้ทุกคนดูนะคะลืมบอกไปเลยค่ะว่าบ้านหลังนี้ owner ประกาศขายเพียง 5,590,000 บาทเหลือเวลาอีกแค่3เดือนเท่านั้นเองนะคะที่เราจะได้ใช้สิทธิ์โอน 0.01% กับบ้านที่ราคาไม่เกิน 7 ล้านอย่าให้พลาดโปรนี้เด็ดขาดเลยนะคะ